สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีวันอาทิตย์ด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้จะมาไลฟ์ไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าวันนี้แบงค์มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันใหม่ๆสดๆร้อนๆนะฮะยังไม่ถ่ายรูปไปดีกว่านะครับวันนี้เลยเอามาไลฟ์กันเลยนะครับผมนะฮะใครที่กำลังมองหานะครับรถ MPV นะครับผมนะฮะเอาผาดน้ำมันล้วนสีดำข้างในเบาะดำนะครับวันนี้ครับแบงค์มีเข้ามาแล้วนะครับอีก1คันครับผมนะฮะกับตัว Toyota Alphard โฉม 30 นะครับผมนะฮะปี 2018 นะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลมากับตัวชุด SC Package ครับนะฮะน้ำมันล้วนหล่อๆบอกเลยนะครับผมนะสภาพใหม่ๆนะครับผมนะฮะราคาครับ2 ล้านบาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะขับได้แล้วนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลวันนี้นะฮะสภาพสวยงามขนาดไหนไม่จะพามาเดินมาชมแล้วกันนะครับผมนะฮะว่าควรค่าที่จะซื้อหรือเปล่านะครับผมนะฮะเพราะรถแบบนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะครับผมนะฮะตัวโฉม 30 ครับเอกลักษณ์ของเขาก็คือกระจังหน้านี่ครับผมนะฮะกระจังหน้าโครเมียมกริลยาวแบบนี้เลยครับผมนะฮะโลโก้นะครับเอาผาดเท่ๆนะครับตัวนี้ที่ได้คืออะไรน้ำมันล้วนครับผมนะฮะแล้วก็ชุดแต่งเนี่ยเป็น part แต่งนะครับผมนะฮะก็เป็นตัว SC Package ครับนะฮะมี Parking Sensor ข้างหน้านะครับ4จุดข้างหลัง4จุดมีรอบคันถึง8จุดนะฮะแล้วก็มีไฟ fog lamp นะครับหรือไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับในแพ็กเกจนี้นะฮะหล่อๆแบบนี้ครับเนี่ยเติมตรงนี้เลยนี่ครับสภาพครับ SC Package นะครับแล้วคันนี้นะครับผมนะฮะได้กล้อง 360 องศามาด้วยครับผมนะฟังก์ชันครบครัน นี่ฮะมากับ body สีดำนะครับสวยๆเลยครับผมนะฮะรถเข้าเพิ่งเข้ามาเพียงแค่วันเดียวนะฮะรถเข้ามาเพียงแค่วันเดียวนะครับคันนี้นะฮะแบงค์บอกก่อนเลยนะครับถ้าใครทักเข้ามาในเพจนะไม่มีรูปให้เห็นแน่นอนนะครับมีแต่แบงค์ถ่ายเองด้วยซ้ำนะครับผมนะฮะเดี๋ยวรอน้องมาถ่ายรูปเต็มให้นะครับถ้าใครอยากดูรูปเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาได้หรือถ้าใครสะดวกนะครับวิดีโอคอลคุยกันได้เลยครับผมนะฮะแล้วมาดูไลฟ์พร้อมๆกันก่อนนั่นเองครับผมนะเป็นแบบนี้นะสภาพนี้ครับผมนะฮะทำไมถึงร้านเราเนี่ยนิยมไลฟ์สดนะครับผม1ตัดต่อไม่ได้ครับ2ดูสภาพได้สดๆเลยครับผมนะผิดก็ว่าผิดอะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะฮะแล้วคันนี้ครับผมนะแม่งบอกเลยครับทางร้านเราการันตีครับผมนะ1เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ2ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำครับทะเบียนถูกต้องนะครับผมนะฮะถ้าลูกค้าคนไหนซื้อไปตรวจพบว่าคันนี้เลขไมล์ไม่แท้นะกอไมล์มาคันนี้ชนมานะครับผมนะฮะหรือเลขเขาเรียกว่าอะไรทะเบียนไม่ถูกต้อง เรายินดีซื้อคืนครับเต็มจำนวนเราให้ค่าเสียเวลาด้วยครับอีก 100,000 บาทนะฮะไม่ได้พูดปากเปล่านะแต่ลงให้หน้าสัญญา 18 ครับผมนะยางปี 2024 ครับนะฮะสัปดาห์ที่ 11 นะถ้าจะไม่ผิดนะสัปดาห์ 11 ขอดูก่อนชัวร์ๆเลยใช่ฮะสัปดาห์ที่ 11 นะครับปี 2024 นะครับผมคันนี้นะฮะได้ยางใหม่ๆสดๆร้อนๆนะฮะไม่ต้องเปลี่ยนยางแล้วอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะฮะแล้วคันนี้นะครับผมของเขาได้ keyless มาครับรอบคันเลยครับผมนะฮะประตูไฟฟ้านะครับนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูกันครับ แม้ว่าหลายคนที่มองหานะครับข้างนอกดำข้างในดำนะฮะเป็นแบบนี้ครับผมนะฮะฟังก์ชันของเขานะครับครบครันเลยแล้วคันนี้นะครับภายในเนี่ยเบาะนำนี่เบาะแบบใหม่ๆเลยดีกว่านะครับผมนะฮะดูได้ครับผมนะฮะสวยๆเลยนะฮะนี่ นะครับ นะฮะฟังก์ชันข้างในครับเบาะดำดูครับสวยงามแน่นๆแบบนี้ฮะ นี่ครับผมให้ดูสภาพครับใหม่ก็บอกว่าใหม่ดีก็บอกไม่ดีนะฮะ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากดูรถจริงมาดูได้นะที่ X Home Car อยู่ปากซอยลาซาน40 แถวบางนานี่ครับเบาะไฟฟ้าครับคู่หน้าตรงนี้เบาะไฟฟ้าด้วยเห็นไหมครับมีที่รองน่องให้ด้วยครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับเปิดปิดได้นี่ ฟังก์ชันครบครันครับคำว่าเอาผ่านมี LED ด้วยนะฮะเป็นชุดแต่งโครเมียมไม่ใช่โครเมียมดิเป็นคาร์บอนนะฮะสวยๆเลยโหสวยจัดนะครับ ประตูครับผมประตูไฟฟ้านะครับผมนะฮะเป็นรถครอบครัวอยู่แล้วครับแล้วคันนี้ยังได้เบาะแบบมิกกี้เมาส์สีดำมาครับผมตัวท็อปเลยนะฮะสวยๆแบบนี้ครับผมนะฮะสภาพใหม่มากครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็มี ISOFIX ให้ครับผมนะฮะทั้งเบาะซ้ายและเบาะขวาเลยครับพี่นะครับใครที่เห็นดูนะฮะสภาพใหม่ใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วนะฮะแปลว่าในตลาดนี่ใหม่สุดแล้วนะฮะ ที่มานะปี 18 SC Package แบบนี้ไม่ค่อยมีเข้ามานะครับนะฮะฟังก์ชันครบครันหน้าจอนี่โหเลยโหใหญ่จัด นะครับหน้าจอใหญ่จัดเดี๋ยวค่อยมาลง detail นะฮะ มี moonroof ให้ครับมีซันรูฟให้นะฮะ moonroof sunroof จริงๆมันเหมือนกันแหละนะฮะ นะครับแล้วมี ambient light เนี่ยปรับได้หลายเฉดสีนะครับเปิดได้นะข้างนนนะฮะซันรูฟเปิดได้นะครับเบาะข้างหลังนั่งได้สบายๆมานั่งให้ดูนะครับ นี่ฮะ รถ7ที่นั่งครับผมข้างหลังเนี่ยนั่งกับสบายๆแบงค์สูง175นะครับผมนะฮะมานั่งแบบเนี้ย บอกเลยครับว่านั่งได้แล้วก็สามารถปรับไปด้วยนะปรับเบาะได้ด้วยนะครับผมนะฮะปรับเบาะเลื่อนได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ นี่ สามารถเลื่อนได้ครับดูดินี่ขนาดแบบเหยียดขานะครับผมนะฮะนั่งสบายๆเลยนะครับผมนะฮะ แล้วว่าพักมีที่ปรับเบาะได้ด้วยครับผมนะฮะเนี่ยครับคือรถเอาผ่าทำไมถึงขายดีใน X Home Car ครับเพราะเป็นรถที่ใช้งานจริงๆครับผมนะฮะ สามารถปรับได้นะครับผมไม่เป็นเบาะนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เนี่ย เก็บของสัมภาระได้เยอะด้วยนะครับถ้าใครไม่ใช้เบาะข้างหลังตรงนี้เนี่ยบอกเลยพับเก็บได้ครับสเปซข้างหลังเนี่ยเก็บของได้เยอะมากนะครับผมนะฮะฟังก์ชันครบครันอยู่แล้วนะฮะมาเบาะดำข้างในดำนะฮะประตูไฟฟ้าที่ให้มาครับผมนะฮะสวยๆเลยแล้วคันนี้ครับผมนะฮะ มีอะไรที่กันครับผมนะข้างหลังเนี่ยไฟของเขาเป็นไฟแยกที่ไฟที่เขามาออกแบบมาแบบนี้นะฮะไฟตรงนี้ add มาเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวยังสตาร์ทรถให้ดูนะครับตรงนี้นะฮะไฟท้ายเนี่ยเหมือนโฉม 40 เลยอ่ะเอางี้ดีกว่านี่ สตาร์ทให้ดูเลยเนี่ยโฉม 40 ไฟท้ายเป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะ นี่ครับสวยๆแบบนี้แล้วมี LED ยาวแบบนี้โหเท่เท่จัดเลยครับผมนะฮะคันนี้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มมีให้แล้วครับ ไฟ manual นี่ครับผมนะฮะเดี๋ยวให้ดู space ที่หนึ่งนะครับให้ดู space ข้างหลังนะครับผมนะฮะก็สามารถเก็บสัมภาระได้นะครับเมื่อกี้พี่มันไปนั่งมาก็สามารถเก็บสัมภาระได้ระดับหนึ่งถ้าใครตัวนะครับสูงนิดนึงก็สามารถปรับมาได้นะปรับถึงข้างหลังได้เลยดูภายใน space ข้างในครับ รถ7ที่นั่งครับรถครอบครัวนะครับรถอเนกประสงค์จริงๆครับผมดูดิหน้าจอใหญ่จัดเลยครับมี Google Map ให้ด้วยนะฮะไม่รู้เห็นไหมมี Google Map นะครับผมนะมีแอปพลิเคชันต่างๆให้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะสวยครบครัน สวยกว่านี้หายากมากนะฮะ เห็นไหมดูสภาพดีกว่าแน่ สวยจริงๆครับผมนะฮะคันนี้ ล้างเฉยๆไม่ใหม่เนาะเราล้างเฉยๆนะเราไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ผ่านการสปาเลยอ่ะ ยังไม่ผ่านการสปายังไม่ผ่านการเคลือบแก้วเลยครับผมนะฮะถ้าใครซื้อกับแบงค์นะแบงค์แถมสปาให้เคลือบแก้วให้ครับผมนะฮะก่อนส่งมอบอยู่แล้วแล้วมีสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปลงรายละเอียดข้างหน้ากันบ้างนั่นเองครับ ในตัวรถนั่นเองมาดูกัน เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะพวงมาลัยที่เขาให้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแยกซ้ายขวามี lane keeping มีเรดาร์มาให้ด้วยครับคันนี้ตัวท็อปเลยนะฮะแล้วมี memory seat ให้ถึง 3 จุดตรงนี้นะครับหน้าจอตรงกลาง touch screen นะครับที่ของเขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้ว รับรอง Wi-Fi ด้วยครับผมนะฮะดู Netflix ได้เอางี้ดีกว่านะฮะ Netflix เนี่ยครับเข้าได้ดูได้โอ้โหสบายครับโอ้โหดูได้เลยเห็นไหมหรือจะเป็น YouTube ก็ได้นะฮะเปิด YouTube นู่นนี่นั่นได้เลย สวยงามขนาดไหนลองดูดิครับผมนะฮะฟังก์ชันของเขาครบครันนะครับนี่ฮะ นี่ถ้าใครดูไลฟ์นะครับผมนะฮะของทาง Xhomecar พิมพ์เข้าไป Xhomecar ได้เลยนะฮะว่า Xhomecar นะครับเรามี channel นั่นเองครับผมนะฮะนี่ครับผมนะฮะนี่ Channel Xhomecar ครับผมนะฮะดูได้นะจะมีการไลฟ์ต่างๆของพี่ X อยู่แล้วนะครับไลฟ์สดต่างๆนะครับหรือทางที่มีแบงค์นะครับมีพี่ใหม่นะฮะมีน้องแจนนะครับผมนะเป็นคนไลฟ์อยู่แล้วนะครับมีให้ดูย้อนหลังอยู่แล้วครับผมนี่ให้ดูเห็นไหมหรือถ้าใครจะดูช่องของแบงค์นะครับดูได้เลยครับผมนะฮะคำเขียนว่าแบงค์นะครับผมนะฮะจุด Xhomecar นี่เดี๋ยวให้ดูเอา dot อยู่ไหนนะครับแล้วก็คำว่า Xhomecar ครับต่อด้วย Xhomecar ได้เลย นี่ ปึ๊บ search เลยฮะกด search มี channel ของแบงค์อยู่แล้วนี่ครับผมนะฮะนี่ไป subscribe กันได้นะฮะนี่ครับผมนะฮะก็เป็นที่แบงค์จะลงรายละเอียดรถมาให้ครับผมก็ฟังก์ชันครบครันอยู่แล้วนี่ ดูได้แบบนี้ entertainment อะเอาจริงพี่ใหม่ไม่ค่อยมีแบบนี้เนาะนะครับอันนี้คือมีครบให้ทุกอย่างไม่ต้องเปลี่ยนแล้วอะนะครับผมเครื่องยนต์นะครับ 2.5 นะครับผมขึ้นเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 นะครับเป็นน้ำมันล้วนนะครับผมนะฮะประหยัดน้ำมันไหมประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนั่นเองครับนะฮะ ฟังก์ชันครบครันครับภายในก็เป็นสีดำนะครับตัดด้วยโครเมียมต่างๆนะครับวันนี้นะถ้าใครสนใจนะครับผมนะฮะแม่งบอกเลยครับเรายังมีโปรโมชั่นดีๆครับผมกับดอกเบี้ยนะฮะ 0% ตลอดอายุสัญญานะครับยอดจัด1ล้านบาทได้3ปีนะฮะหรือจะเลือกเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ได้2ปีที่โตโยต้านะครับผมนะสำหรับคนที่จัดไฟแนนซ์นั่นเองนะครับผมนะฮะบอกนี้นะสำหรับคนที่จัดไฟแนนซ์นะฮะใครสนใจมาดูรถจริงกันได้นะครับที่ X Home Car อยู่ปากซอยลาซาน 40 แถวบางนาเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเลยวันนี้จะเป็นเจ้าของตัว SC Package ได้ในราคาเพียงแค่ 2,188,000 บาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะหรือโทรหาได้ครับถ้าสนใจนะ 086-444-5545 ครับหรือจะ add ไลน์หากันก็ได้ครับ 086-444-5545 นั่นเองครับผมนะฮะใครสนใจหารถอยู่ไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือคันไหนนะครับสามารถโทรหาแบงค์ได้นะหรือ add ไลน์หาไปได้เลยนะครับใครนัดเข้ามาดูรถได้ที่ X Home Car ครับผมนะฮะวันนี้ไม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ